ร้องกี้ก่อนได้ไหมครับ
ครับครับ
ก็ได้ครับ
มันจะสิได้ครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
นะแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ให้ถอนคำพูดค่ะ กี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่ไม่
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ถอนค่ะท่าน
ไม่ถือว่า
ถอนคำว่า
ประธาน
เชิญเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ
ทุกคนรู้ไหมคะคำว่ากีกี้ไม่ใช่คำหยาบคาย ไม่ใช่คำหยาบโลนแบบที่ในสภาเขาพูดกันคำว่ากีกี้ที่ท่านสสวิโรจน์พูดถึงหมายถึงอะไรกันแน่ เดี๋ยวทิชาเล่าให้ฟังค่ะ คนไทยแบบเราโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงอายุขึ้นไปหน่อย พอเจอคำนี้ไปน่าจะตกกระใจกันค่ะ น่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นหมู่วัยกลางคนชาวไทย หรือชาวญี่ปุ่นทุกเพศทุกวัยน่าจะคุ้นเคยคำนี้ดีค่ะคำว่ากีกี้หรือว่ากี้กี้หมายถึงลูกสมุนลูกกระจอกของฝ่ายตัวร้ายในเรื่องไอ้มดแดงค่ะ ที่เห็นหน้าตาแบบนี้เราเรียกพวกนี้ว่าพวกกีกี้ ชื่อเต็มๆแบบเท่ๆของเขาคือช็อกเกอร์เซนโทอิงค่ะ เป็นนักรบช็อกเกอร์หรือว่าพลทหารช็อกเกอร์ ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งความเก่งแล้วก็ไม่ได้เยอะค่ะ เยอะกว่าคนธรรมดาทั่วไปนิดหน่อยไม่ได้ถึงกับระดับเทพอะไร เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เวลามาสู้กับไอ้มดแดงทีไรก็โดนอัดร่วงจนเละทุกที นอกจากนี้คุณวิโรจน์เองก็ได้อธิบายความหมายเพิ่มเติมของคำว่ากีกี้ไปด้วย เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้มาประท้วง แต่ดาหน้าออกมาพลีชีพ เหมือนลูกสมุนของขบวนการช็อกเกอร์ ที่เวลาออกมาก็จะร้องว่ากี้กี้ ให้ไอ้มดแดงเนี่ยมาซ้อมเล่นคั่นเวลา ก่อนที่ไรเดอร์คิกปีศาจตัวบอสจะออกมา อธิบายไปเขาก็ไม่ฟังหรอกครับ เพราะเขามาพลีชีพก็เลยตอบไปแบบสั้นๆว่ากี้กี้ก็พอจะได้ไม่เสียเวลา ก็นั่นแหละค่ะ ใครดูไอ้มดแดงมาแล้วก็น่าจะพอจำๆกันได้นะคะ ทุกคนฟังเรื่องราวนี้แล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เดี๋ยวจะไปร้องกี้กี้กันต่อไหมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ
ครับ
กี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับครับ
ให้ถอนคำพูดค่ะ กี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ถอนค่ะท่านประธาน
ไม่ไม่ถือว่า
ถอนคำว่า
เชิญเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ